อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการหารพหุนามด้วยพหุนามไปแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเรื่องของการตรวจนะครับผมการตรวจคำตอบ เนาะการตรวจคำตอบนะครับผมว่าในตอนที่เราหารไปแล้วเนี่ยก็คือในการหารเนี่ยถ้าเกิดเราหารด้วยมือใช่ไหมอะไรก็ตามที่เราทำด้วยมือเนี่ย นะครับผมไม่ได้ผ่านโปรแกรมไม่ได้อะไรเนี่ยถึงจะผ่านโปรแกรมก็เถอะมันจะย่อมเกิดข้อผิดพลาดได้เสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมีการตรวจคำตอบนั่นเองหรือบางครั้งบอกครูไม่ผิดหรอกเพราะว่าผมใช้โปรแกรมคำนวณมาอะไรอย่างเงี้ยเออโปรแกรมมันก็มีส่วนที่ผิดพลาดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเรียนกันอยู่ในเรื่องของการตรวจคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับผมเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงนะครับผมอ่ะเรากลับมาเรียนกันดีกว่าเนาะ อ่ะถ้าถ้าสมมติว่าโจทย์เนี่ยสมมติว่าโจทย์ให้มาแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเราเนี่ยนะครับผม เราเนี่ยได้ทำการหาคำตอบเนี่ยเนี่ยอันนี้คือโจทย์เนาะแล้วเราก็ได้ทำการหาคำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอยากรู้ว่าคำตอบที่เราหามาเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดนะครับผมมีวิธีการง่ายๆเลย เนาะเดี๋ยวเอาปากกาไฮไลท์ขึ้นมาก่อนเราก็เอาคำตอบที่เราได้เนี่ยครับผม เนี่ยคำตอบที่เราได้ นะครับผม ไปคูณนะครับผมไปคูณกับตัวตัวหารเนาะนี่เอามาคูณกันนะครับ ปึ๊บ นี่เอาอันนี้นะครับผมมา คูณกันนะครับผม เมื่อคูณกันแล้วเนี่ยถ้าผลลัพธ์ของมันนะครับผลลัพธ์ของเขาเนี่ยได้ออกมาเป็นตัวตั้ง นี่แบบนี้นะครับผมถ้าได้ออกมาเป็นตัวตั้งแบบนี้เนี่ยแสดงว่าโจทย์ของเรานะครับผมไอ้คำตอบที่เราได้มานะครับผมถูกต้องแต่ถ้าสมมติว่าเราคูณไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามโจทย์เนาะแสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยเอออาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเราอาจจะหารผิดหรือคูณผิดตรงไหน สักที่หนึ่งลองไปหาดูนะครับผมอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นวิธีการตรวจคำตอบนะ อ่ะ นะครับผมอย่างที่ครูแบงค์บอกว่าเอาผลลัพธ์นะครับผม x ลบห้านะครับผม เอาไปคูณกับอะไรเอาไปคูณกับตัวตั้งนะครับผมเอาไปคูณกับตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวตั้งเอาไปคูณกับตัวหารนะครับผมอ่ะ ปุ๊บได้ออกมาเวลาเราคูณคูณยังไงก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็คูณกระจายเข้าไปใน ทุกๆตัวนะครับผมคูณกระจายเข้าไปเลยในทุกๆตัวเนี่ย เนี่ยครับผมอ่ะ อ่าปึ๊บ นะครับอ่ะคูณกันไปแล้วอ่ะ x ก่อน x คูณ x ได้ x กำลัง สองใช่ไหมครับ x คูณกับแปดได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็นบวก แปด x นะครับอ่าบวก แปด x ห้าลบห้านะครับผมลบห้าคูณ x ได้ลบ ห้า x นะครับ อ่าลบ ห้า x เนาะ แล้วก็ ลบห้าคูณแปดนะครับผมห้าแปดสี่สิบอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบก็ได้เป็นลบสี่สิบนะครับผมเอ้ยบอกเอ้ยครู ครูครับเนี่ยผมคูณมาแล้วเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกับตัวตัวโจทย์เลยเดี๋ยวใจเย็นๆนะไอ้หนูนะครับเราต้องใจเย็นๆก่อนเนาะเห็นไหมว่าเราสังเกตไหมว่าตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถที่จะดำเนินการการต่อได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการกันให้เสร็จให้มันให้มันอยู่ในรูปที่เราคิดว่าเนี่ยมันทำต่อไม่ได้แล้วแล้วเราค่อยไปเทียบกับโจทย์นะครับผมอันนี้ x กำลังสองก็ เขียนไว้แบบเดิมนะครับผมบวก นะครับผมบวกอะไรเอ่ย บวกแปด มี แปด x ลบ ห้า x เหลือเท่าไหร่เอ่ยแปดลบห้าเหลือ เหลือ สาม x นะครับผมบวก สาม x ลบด้วย สี่สิบ เหมือนโจทย์ไหม นะครับเนี่ยตัวนี้เหมือนโจทย์ไหม แต่ดึง เหมือนนะครับผมแค่โจทย์เนี่ยมันเขียนสลับที่กันเฉยๆอันนี้ก็เหมือนเดิมมี x กำลังสองเหมือนกันมี สาม x เหมือนกันมีลบสี่สิบเหมือนกันแสดงว่า คำตอบที่เราหามา ถูกต้องนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจคำตอบนะครับผมอ่ะแล้วก็มีบางคนถามว่าเอ้าครูแล้วถ้ามันมีเศษล่ะ เนี่ยอย่างข้อนี้สมมติว่าเราเราหาคำตอบมาแล้วนะครับผมก็ถ้ามันมีเศษทำยังไงเนาะก็ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ใช้หลักการแบบเดิมเลย นะครับผมเราก็ใช้หลักการแบบเดิม โดย โดยที่เราเนี่ยครับผมเอาตัว ตั้งใช่ไหมเอ่ย นะครับเอ้ยเอาผลลัพธ์ใช่ไหมเอ่ยเอาผลลัพธ์เนี่ยครับผมคูณ เอาไปคูณกับตัวหารนะครับผมเอาผลลัพธ์เนี่ยคูณกับตัวหาร นี่เอาไปคูณกันนะครับผมนี่เอาไปคูณกันแล้วตัวเศษที่เหลือเนี่ยมันเหลือเศษสองใช่ไหมเราก็เอาไป บวกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวครูแบงค์จะเขียนให้ดูนะครับผมอ่ะตัว ผลลัพธ์ของเราคืออะไรผลลัพธ์ของเราก็คือ เจ็ด x ลบห้านะครับผม เจ็ด x ลบห้าปุ๊บคูณกับอะไร คูณกับ สาม x ลบสองนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วมันเหลืออยู่เศษสองใช่ไหมมันเหลืออยู่เศษสองเราก็ทำการบวก บวกสองแค่นั้นเองก็ถ้ามันเป็นเศษใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็บวกไปบวกบวกไปเพิ่มแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะครับผมอ่ะครูแบงค์ขออนุญาตเขียนเท่ากับข้างล่างนะถ้าเกิดเขียนเท่ากับตรงนี้มันจะไม่พอนะครับผมก็ step เดิม step เดิมของเราเลยก็คือการที่เราคูณกระจายเข้าไปนะครับผมคูณกระจายเข้าไปในทุกๆตัวเลยนะครับผมวงเล็บนะคูณเฉพาะในวงเล็บก็พอนะครับผมตัวเศษเนี่ยเราไม่ต้องไปคูณนะครับผมเศษเนี่ยเดี๋ยวเรามาบวกบวกที่หลังนะครับเนี่ยคูณกระจายเข้าไปเลยในทุกๆตัวทุกๆตัวของเรานะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเขียนแบบนี้ทุกคนจะงงหรือเปล่าเพราะครูแบงค์ไม่ได้ขีดเส้นบนนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะ คูณกระจายเข้าไปในทุกตัวเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนจะได้แบบ เห็น tattoo color ที่มันต่างๆกันนะครับผมอ่ะ นี่อ่ะคูณนะครับผมคูณกระจายเข้าไปในทุกๆตัวเลย นะครับ อ่ะ เราก็มาคูณกันนะครับ เจ็ด เอ็กซ์ คูณ สาม เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด x คูณ x ได้อะไรเอ่ย x คูณ x ได้ x กำลัง สองนะครับผม เจ็ด เอ็กซ์ คูณกับลบสองนะครับผมเจ็ด สองเป็นเท่าไหร่เอ่ยเจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมครับผมสิบสี่ x ไม่มีตัวคูณก็ใส่ x ไว้เฉยๆนะครับผมอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบผลลัพธ์ที่ได้ออกมาแน่นอนเลยครับผมว่าจะต้องเป็นลบแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผม เจ็ด เอ็กซ์ หมดไปแล้วนะต่อไปคูณห้าลบห้าคูณกับลบสาม ห้า สามเป็นสิบห้านะครับผมอ่าไม่มี x ไม่มีตัวคูณก็ใส่ x ไว้เฉยๆนะครับผมอ่าอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ต้องเป็นลบแน่นอนนะครับผมอ่าต่อมาลบห้าคูณกับเท่าไหร่เอ่ยลบห้าคูณกับลบสอง ห้าคูณสองเป็น สิบใช่ไหมครับผมห้าคูณสองเป็นสิบลบลบกลายเป็นบวกนะครับผมลบลบเป็นบวกเนาะส่วนไอตัวบวกสองที่มันเหลือติ่งออกมาเราก็เขียนเอาไว้ นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำให้อยู่ในรูปของรูปสำเร็จเนาะ อ่ะยี่สิบเอ็ด x กำลังสองไม่มีตัวบวกตัวตัวลบด้วยก็ใส่เขาไว้เฉยๆนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาทำการ คิดตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีพจน์ที่มันคล้ายกันนะครับผมก็คือมีห้อยมันห้อย x เหมือนกันนะครับผมมันสามารถดำเนินการกันได้ซึ่งแตกต่างจากไอ้ตัวนี้ x กำลังสองเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่มันเป็น x กำลังสองมันดำเนินการกันไม่ได้นะครับผมอ่ะเราก็มาดำเนินการตัวนี้เอา ลบสี่ลบสิบสี่นะครับผมลบอีกสิบห้ามีหนี้อยู่แล้วสิบสี่บาทใช่ไหมครับผม ด้านไปก่อนหนี้เพิ่มอีกสิบห้าบาทนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยปลายทางของเราเนี่ยเราจะเป็นหนี้เท่าไหร่ เราก็จะเป็นหนี้ยี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับผมอ่ะ x ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะสิบกับสองอันนี้เป็นตัวเลขเพียวๆนะครับผมก็เราสามารถบวกลบกันได้นะครับผมบวกสิบกับบวกสองก็เป็นบวกเท่าไหร่เอ่ย บวกสิบสองนั่นเองสรุปแล้วเราก็ไปโยงดูนะครับผมว่าไปโยงดูว่าตัวเนี้ย เนี่ยคำตอบที่เราได้มาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผม นี่ มัน ตรงกับโจทย์ไหมนะครับผมมันตรงกับโจทย์ไหมเนี่ยโจทย์ตัวนี้ถ้ามันตรงใช่ไหมครับเราคิดมาแล้วว่าถ้ามันตรงเนี่ยแสดงว่ามันอะไรเอ่ยมันก็ถูกต้องนั่นเองนะครับสิ่งที่เราคิดมาก็ถูกนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมให้ทุกคนไปทบทวนสิ่งที่ครูแบงค์สอนไปเมื่อตะกี้นะครับผมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมหากใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักถามครูแบงค์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย